สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC หมดสู่ทุกคนเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะ มื้อนี้เฮาก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเนาะ ออกมาเกี่ยวข้าวก็ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาแกงหอยเนาะ หอยที่เฮาไปงมมาเมื่อวานนี่กับน้องแพรวหั้นแหละเนาะ อันนี้คือเฮาล้างไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ต่อยก้นออกแล้วเนาะ สับก้นมันแล้ว เฮาก็กำลังค้างหม้ออยู่ตอนนี้ แกงใส่ผักนางตู่แล้วก็ผักอีเลิศเนาะ ผักอีเลิศหอมๆ ขาดผักอันนี้คือบ่แซ่บเลยเนาะ แต่ว่าบ่มีหน่อไม้ส้มใส่ นี่หอมๆ ตอนนี้เฮาก็ค้างหม้อไว้เลย เฮาก็สิเตรียมใส่ข้าวเบืออันน่ะลงไปก่อนเนาะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มฮ้อนแล้วเนาะ เฮาก็ใส่มะขามลงไป ใส่มะขามลงไปหน่วยหนึ่ง หมากหอยเนาะ หมากหอยเฮาก็ใส่ลงไปโลด แกงหอยกินเที่ยง บ่มีหยังกินพ่อแม่พี่น้อง มาแกงหอยแล้วก็มาตำมะฮุ่งคือเก่าเนาะ มื้อนี้ตำมะฮุ่งอีกแล้ว มีแต่ของบ่มีเลือด นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้ก็สิมาใส่ข้าวเบือลงไป ข้าวเบือกับหมากพริก เฮาตำแล้วก็เอาน้ำจาวๆ หน่อยหนึ่ง แกงหอยกินเที่ยง ไฟก็บ่แฮง ค่อยๆ นะ ไฟก็ได้ ข้าวเบือก้ามก้นครก มาน้ำฮ้อนนี่เจ้า ตำมะฮุ่งอีกแล้ว บ่แม่นมะฮุ่ง แกงหน่อไม้ หมดเท่านั้นแหละ แป้งนัวลงไป ปลาแดก อันบัดหม้อมันฮ้อนคักแล้วจั่งสิกรองลงไปเนาะ เพราะมันมีขี้ก้าง ตอนนี้หม้อเฮาก็ฮ้อนแล้วเนาะ เฮาก็สิมากรองปลาแดกใส่ ปลาแดกก็มีแต่ขี้ก้าง ก่อนสิอันเฮ็ดกินหยังนี่เฮาก็กรองก่อนได้นี่
เอามาดูไก่กระโตกมันอยู่ว่ามัน
เตรียมใส่ แซ่บนัว เฮาแกงหอยแล้วเนาะ จั่งสิอันตำมะฮุ่ง ยังบ่ได้บูด มันเย็นอยู่
มันไหม้แหละ
ปัญญา ໝໍ້ເຮົາກໍຟົດເຫິງແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິໃສ່ຜັກອີ່ຕູ່ກັບຜັກອີເລີດລົງໄປພ້ອມກັນ. ໃສ່ບໍ່ເຫິງປານໃດດອກ ມັນຊິເບິດກິ່ນຫອມເນາະ. ບໍ່ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມໃສ່ເນາະ ໃສ່ໜໍ່ໄມ້ສົ້ມລົງໄປນີ້ແຮງຊິແຊບ. ຫອມ ແກງລະຮວກເດ້ ກິນຜັກນີ້. ເຮົາກໍຊິປົງກ່ອນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເອົາເຫິງເນາະ ມັນຊິບໍ່ຫອມ. ນີ້ ໜ້າຕາກໍຊິປະມານນີ້ແຫຼະ ຊີມເບິ່ງກ່ອນ. ໂອເຄແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິໄປຫາຕຳເຄື່ອງ ກຽມຕຳຫຸ່ງກ່ອນເດີບັດນີ້. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິມາຕຳພິກກະທຽມເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຕຳແຮງບໍ່ໄດ້ ຢ້ານມັນກະເດັນ ຄົກນ້ອຍ.
ມັນຈະຈ່ອຍໄດ້.
ພໍດີ ກະເດັນເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍແຫຼກແລ້ວເນາະ ເຮົາກໍຊິມາປຸງເຄື່ອງ ປຸງເຄື່ອງແລ້ວກໍເທລົງໃສ່ກະຊາມຄືເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າຄົກມັນນ້ອຍ. ໝາກພິກແດງຈຶ່ງຄືງຢູ່ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິເຜັດຫຼືບໍ່. ນີ້ແຫຼະ ຂອງແຊບຂອງນົວ ໃສ່ລົງໄປກ່ອນ. ໂອ້ ນ້ຳປາກະເບິດແລ້ວ.
ເດ້ ຂວດໃໝ່
ເອົາມາອີກ ຄືຊິບໍ່ພໍດອກ. ກິນນ້ຳປາດີອີ່ຫຼີເດ້ ຂຽງ. ເຮົາກະປົນກັບອັນປາແດກປານີ້ຄືເກົ່າແຫຼະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ໃສ່ແຕ່ອັນປາແດກຂວດມັນຊິບໍ່ແຊບເນາະ ໃຫ້ມັນຕຸງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ບີບເອົາແຕ່ນ້ຳມັນນີ້ແຫຼະ. ມີກະປູດອງໃສ່ນຳແຮງຄັກ ກະປູບໍ່ອຶດ ຫັ້ນປູດອງ. ບໍ່ຮູ້ຊິແຊບຄືມື້ນັ້ນຫຼືບໍ່ເນາະ ມື້ນີ້ ມື້ໜ້າຈົນຖ້ວຍກ້ຽງ. ນ້ຳຕານເຮົາກໍເທລົງໄປ ເຫຼັ້ນໝາກນາວ. ນາວ ใส่ลงไปเบิดหน่วยหนึ่งโลดเนาะ เพื่อให้มันหอม ส้มๆ หวานๆ หน่อยหนึ่ง มันแซ่บ สิมาตำ ตำ โอ้ จนเคิ่งครกพ่อแม่พี่น้อง จนเคิ่งครกเครื่องปรุงเบิด นี่เฮาก็เทลงไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขูดเอาคักเอาแน่ก็ได้ในครกนี่ ก็ใส่ถุงมือ ซาวซาว โอ้ ตวงปลาแดกกุ้มๆ มันสิบ่เข้าเครื่องซาวก่อนพ่อแม่พี่น้อง คันถุงยางซ้อนนี่บะ นัว ตอนนี้ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิมาตักใส่จานกินได้เลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้ลงมือแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
เด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
บ่พอลงมือก่อนหมู่
มาเลยพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเที่ยงกันเด้อ
ข้าวเที่ยงกันเด้อ
แซ่บบ่แพรว
อันนี้ข้าวแห้งบุบบัมบุบบัม
เอิ้นไหม ไปลุงป้าเอิ้นไหม สบายดีลุงป้า มาเด้อ มากินข้าวนำน้องแพรวเด้อจ้า
เอามาแล้วเปิดก่อน
เอามายัง
เมนูก็มีแต่สองเมนูแหละพ่อแม่พี่น้อง แกงหอยกับตำบักหุ่ง น้องแพรวเพิ่นก็อยากกินมาแต่โดนแล้วแกงหอยนี่แม่นบ่ เห็นจ่มอยู่ อยู่นี่ พาหนึ่ง อยู่หั่นพาหนึ่ง
เอาไม้งัดออก หอยตัวน้อย
เอาเลยเอา จะไหนหน่อย
น้องแพรวแหละเอา ให้ซุเพิ่นกินไปก่อน ทางนี้ก็ลงมือแหละซัพพอร์ต บ่าวจอนยังบ่ทันได้มาเนาะ
สบายดีพี่น้อง
ได้กินข้าวเด้อ
หิวข้าว
ถ้วยมาใส่เพียงนั้น
เคยใส่เปลือกหอย กินข้าวช่วงบ่าย บ่ายโมงปลายมันแซ่บ
บุบบับก่อนนะ
ผักกะเต็มกระโตก ถ้วยใส่กาบหอยตัวนั้น
ใส่มันกิน
อันนี้จานบักใหญ่หนึ่ง หลายกว่ามื้อนั้นบ่จักเนาะ
เบิดอยู่บ่
เบิดบ่พอด
ตำกับตำอันนี้บ่หลายกว่า หลายกว่าได้
หลายกว่ามื้อนั้น ตำบักหุ่งมื้อนี้ หรือว่าจานมัน <laughs> แน่นอนบ่
หลายกว่ามั้ง
ได้ได้
หลายกว่าได้ มันยังบ่ได้หลายได้
คนกินนั่งอยู่นี่
บ่เหลือ
เกี่ยวข้าวมีเมื่อยพวกพี่น้อง มีปิ้งปลาปิ้งกบใส่น้ำแห้งแซ่บ
อยากปิ้งอยู่กบอันน้อย พอปิ้ง
ตักไว้จูบหอยจุดจุดจุดอยู่
กินได้เสียงจูบหอย
หอยนี่ให้กระจูบหน้าเลย
ไปจูบไป
จูบหอยจูบเลยเนาะ เอายังเป็นกระต่อยก้นได้ไม่จูบ
อันเด้อ
จูบเป็นบ่แพรว
ดูบ่ออกซ้ำ
เอาแล้วหาแล้ว คลิปยาวเว้ย
ไปที่ไปจากก็บ่ออก มันน้อยมันใหญ่
ไปคนใหญ่
ใช้ของมันเขา
จูบโซดู จูบบ่ได้ซ้ำ
ตัวใหญ่นะ
ตอนนะ
คำใหญ่โอ้
ก็ไปนอนน้ำสีดำเนาะ
กินกระปุ้นได้เนาะ
ยังวะกระปุ้นอยู่กินกระปุ้นได้เนาะ
กระปุ้นเนาะ
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ วันนี้ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน มักกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮาเนาะ คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่พ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอตัวไปก่อน
สบายดีพี่น้อง